หนูมามาซ้อนนี่เออนี่นี่ภาพรวมภาพรวมดูดีนะ
ซ้อนได้นะซ้อนสามไม่ได้
ใครบอกว่าไม่ได้มานี่
SME ตีแตกในคืนนี้มาพร้อมกับความเท่ในฉบับมินิมินิน่ารักแบบสุดๆ กับ Stallion Mini มอเตอร์ไซค์มินิคันจิ๋วจากฝีมือคนไทยครับ และผมคงต้องขอบอกว่าเจ้ามินิคันจิ๋วพวกนี้มีความสูงเพียงแค่ หนึ่ง เมตรเท่านั้นครับ แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือว่าสามารถขับขี่บนท้องถนนได้อย่างถูกต้องและไม่ต้องกลัวตำรวจอีกต่อไป เท่านั้นยังไม่พอครับ เพราะคุณผู้ชมจะต้องอิจฉากับข้อมูลรายได้และยอดขายของ Stallion Mini ที่สามารถขายได้ถึง สองพันห้าร้อย คัน ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี โอ้โห ถ้าคิดประมาณตัวเงินก็ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทเลยล่ะครับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้รายงานไว้ว่า ยอดรถมอเตอร์ไซค์แบบจดทะเบียนในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีปริมาณมากกว่า สิบหก ล้านคันเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่า Stallion Mini จะนำเจ้ามอเตอร์ไซค์จิ๋วซิ่งเบียดเข้าไปติดอันดับหนึ่งในแปดสุดยอดธุรกิจ SME แห่งปี เพื่อชิงรางวัลหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการ SME ตีแตกครับ ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มอย่างนี้นะครับทางช่องห้าค่ำคืนนี้เรื่องราวของยานยนต์ แล้วก็เน้นไปถึงเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์แล้วผมก็ได้เจ้าแผ่นนี้มา เขาก็บอกว่า More than มอเตอร์ไซค์ แล้วก็บอกว่า Made in Thailand ด้วยนะฮะ ออกแบบผลิตโดยฝีมือคนไทย หน้าตาเป็นอย่างไรชมได้เลยครับ เชิญ โอ้ โห มาเลย โอ้โห มันมินิมันเล็กจริงๆ แล้วมันจิ๋วจริงๆ สามท่านเป็นอะไรกันครับ
เป็นพี่น้องกันครับ
แล้วอะไรมันจะมาเกี่ยวอะไรกับมอเตอร์ไซค์เจ้ามินิต่างๆ เหล่านี้มันคืออะไรหลายหลายคนอาจจะไม่เข้าใจมอเตอร์ไซค์มันจะต้องมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กแล้ว เขาจะเล็กๆอ่า
ครับอ่าคำว่ามินิในกลุ่มในส่วนของรถล้อเล็กนะฮะนะของเราจะเป็น
มินิเออ
Stallion Mini เนี่ยจะเป็นรถเอ่อเรียกได้ว่าเป็นรถล้อเล็กสิบนิ้วที่จดทะเบียนได้เจ้าแรกของเมืองไทยนะฮะ
โอ้เดี๋ยวประเด็นนี้ปกติมันมันจะจดทะเบียนไม่ได้
ที่ที่จดทะเบียนได้ จดทะเบียนไม่ได้
คุณขับก็ได้กับในหมู่บ้านในซอย
ถูกต้องครับ
อ่าขับไปขับมาออกถนนใหญ่อันแน่จะเอมันนี่มันนี่ไม่ได้กลับเข้าไปอันนี้ออกได้หมด
ครับ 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 ฮะถูกกฎหมายฮะถูกต้องครับ
ถูกกฎหมายครับอ่าการถูกกฎหมายผิดกฎหมายของของที่นี่มันถูกเพราะอะไรล่ะ
ครับเดิมทีต้องเรียนนิดหนึ่งว่าในส่วนของรถเหล่านี้ในตระกูลกลุ่มล้อเล็กเรียกว่ารถป๊อปจะเป็นไซส์ล้อที่แปดนิ้ว
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ซีซีคือแค่ห้าสิบซีซี
อืม
นะฮะแต่เมื่อเรามาปรับปรุงนะฮะด้วยมาตรฐานของเมืองไทยในอุตสาหกรรมเมืองไทยเนี่ยเจาะจงว่ารถเนี่ยจะต้องมากกว่าห้าสิบซีซี
ฮะ ครับ อื
นะครับแล้วก็ล้อเนี่ยจะต้องสิบนิ้วขึ้นไป
ม
นะครับ
ถูกกฎหมายเลย
ถูกกฎหมาย
นี่แหละครับจุดเด่นและจุดแข็งของ Stallion Mini ด้วยการเพิ่มเครื่องยนต์ให้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และเพิ่มขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางล้อเป็น สิบ นิ้วทำให้เจ้ามินิพวกนี้สามารถขับโฉบเฉี่ยวบนท้องถนนได้อย่างสบายใจครับ แต่จริงๆแล้วรถมอเตอร์ไซค์เล็กแบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับแต่มันมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีโดย Honda เป็นผู้ริเริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ในนาม Monkey ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ของเล่นที่น่ารักสุดๆด้วยขนาดล้อที่เล็กเพียง ห้า นิ้วบวกกับเครื่องยนต์ ห้าสิบ ซีซีทำให้ได้รับความนิยมอย่างมากจนต้องออกรุ่นต่อมานั่นก็คือ Honda Gorilla ที่เด่นมากขึ้นด้วยการมีตัวถังที่ใหญ่ขึ้นจาก Monkey ถึง สอง เท่าซึ่งทั้ง Monkey และ Gorilla ก็ได้รับความนิยมอย่างสูงมาโดยตลอด แต่ด้วยความที่สองรุ่นนี้มีราคาแพงมากเพราะมือหนึ่งอยู่ที่แสนกว่าบาทส่วนมือสองก็ต้องนำเข้ามาจากญี่ปุ่นทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากดังนั้น Stallion Mini จึงเล็งเห็นโอกาสทางการตลาดที่มีช่องว่างอยู่นี้ทำการเปิดตลาดรถมอเตอร์ไซค์จิ๋วขึ้นมาใหม่ด้วยการลบจุดอ่อนของรถจิ๋วในอดีตจากการเป็นแค่รถของเล่นให้กลายมาเป็นรถที่ใช้งานได้จริงๆบนท้องถนนนั่นเองครับ
ตัวนี้เป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันนะฮะ
อืม
เราสามารถทำให้รถที่ไปเก็บไว้ในโกดังให้มาใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้จริงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้รถอย่างนี้แบรนด์ต่างประเทศมีไหมยังมีผลิตไหม
อย่างที่เรียนฮะสี่สิบกว่าปีมีฮะถ้านำเข้ามาคันหนึ่งประมาณแสนห้ารวมแท็กรวมก็ฮะ
มีแต่คุณต้องนำเข้านะ
ถูกต้องครับ
เอาราคาหน่อยดีกว่านะ
ครับฮะ
ไอ้ที่บอกว่าเราเราสั่งมาเนี่ยกว่าเป็นแสนเลยครับ
ครับอ่าฮะ
อันนี้เท่าไหร่ฮะคันนี้
สำหรับตัว จี โอ นะครับจะราคาจะเริ่มต้นที่
จีโอ อ่ะจีโอ
สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
เฮ้ยพูดจริงว่า
โอ้โหถูกกว่ากันเห็นเห็นครับแถมยังใช้ขับขี่บนถนนได้จริงอีกต่างหาก
สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนี่ต้องเรียนนิดนึงว่าเราก็มีเลเวล ห้าสิบ ซีซี ให้เลือกนะครับส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยจะเริ่มต้นที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ
โอ้โห
แต่ ห้าสิบ ซีซี ต้องเรียนนิดนึงว่าเอามาเพื่อบางคนก็อยากได้เป็นรถใหม่ไม่อยากซื้อ second hand อยากใช้ในหมู่บ้านไปไหนมาไหนไม่ได้ออกถนนใหญ่โอเคตรงนั้นเราก็มีเลเวล ห้าสิบ ซีซี ให้ลูกค้าเลือก
แมีทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กให้ลูกค้าเลือกตามใจชอบครับ แต่หลักๆแล้วตอนนี้ Stallion Mini มีอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน เริ่มจากมินิโมโมที่ต้องบอกว่าเป็นทรงคลาสสิกตามแบบฉบับรถมินิในตำนาน ซึ่งก็มีให้เลือก สอง ขนาดคือ ห้าสิบ ซีซี สนนราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และต่อมาก็คือมินิ จี โอ ที่ต่างกับโมโมตรงที่มีตัวถังที่ใหญ่ขึ้นมาอีก แล้วรุ่นที่ สาม ก็คือมินิโซโล่สไตล์ sport racing ที่ให้ความรู้สึกเร้าใจทุกขณะขับขี่ กับขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ในราคา สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แม่เรียกได้ว่าสวยสดงดงามทั้ง สาม รุ่นจริง ๆ แต่ไม่รู้ว่าความสวยเก๋ไก๋ในฉบับมินิแบบนี้ จะสวยบาดตาเทพมารและนางฟ้าของเราได้หรือไม่ ส่วนดารารับเชิญของเราในวันนี้ก็คือ คุณอัศดาวุฒิเหลืองสุนทรที่ต้องบอกว่าเป็นแฟนรถเล็กของจริงครับ ส่วนน้องๆนักศึกษาวันนี้มาจากนักศึกษาโครงการ เอ็น อี ซี จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็รับคู่มือเริ่มต้นธุรกิจจากธนาคารกสิกรไทยไปเลย
คุณไปก๊อปเข้ามาใช่ไหม
ผมแป๊บเดียวทำไมแรงเงี้ย
ไปก๊อป
โอ้โห ขาโหดเปิดฉากอัดหนักทันที นี่แค่คำถามแรกเท่านั้นนะครับ แต่เล่นเอากองเชียร์ที่ยกโขยงกันมานี่ถึงกับอึ้งกันไปเลยทีเดียว
ผมไปก๊อปเข้ามาเปล่า
ไปก๊อปเข้ามาใช่ไหม
เขาเรียกแรงบันดาลใจ
เรียกว่าเราเราเรามาพัฒนาเรามาต่อยอด
สองคำนะครับว่า benchmark ก็คือก๊อปแรงบันดาลใจคือคือก็คือคือก๊อปแหละ พูดในความสุภาพเช่นสามีกับผัวนี่แหละ
เราพัฒนาครับอาจารย์ เราเรียกว่าเราต่อยอดนะฮะจริงๆรถเหล่านี้เรียนนำตรงฮะสี่สิบกว่าปีที่มีมา แต่คนที่ซื้อมาซื้อไว้เก็บซื้อไว้อวด เวลาไปไหนมาไหนขี่ไม่ได้ออกกฎออกถนนใหญ่ไม่ได้ผิดกฎหมายนะแต่เรามาทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเมืองไทย
ทำไอ้สิ่งต่างๆที่เขาเขาเขาเป็นเป็นมีอยู่แล้วเนี่ยให้มันเกิดเป็นจริงแล้วทำโดยคนไทยราคาถูกแล้วขับได้
มาทำเป็นธุรกิจได้
มาทำธุรกิจได้ขับถูกต้องตามกฎหมายได้
และที่สำคัญก็คือคนไทยเอื้อมถึงราคาเอื้อมจับจับต้องได้นะครับ
ใครคือคนที่ซื้อสมัยก่อนแล้วเก็บ
อย่างเมื่อก่อนคนที่ซื้อเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อมาขับนะซื้อมาเก็บจริงๆ เพราะว่าเป็นเพราะว่าตำนานจริงๆอย่างที่พี่เขาบอกเป็นของเล่นใช่ฮะแต่ว่าราคาสูง
collectible item
เหมือนว่าถ้าเป็นของเล่นสมัยก่อนก็แบบว่าใช้งานได้มากขึ้นกว่ากว่าเดิมนิดนึงประมาณอย่างนั้นครับ
เอามาใช้ได้บ้าง
คือของเล่นที่มันจดทะเบียนได้อะไรได้ใช้ได้จริง
อันเนี้ยผมว่าไปขายทุกกี้
เป็นคำแนะนำที่น่าสนใจทีเดียวครับอาจารย์ แต่นอกจากความเก๋ไก๋ด้วยรูปร่างอันน่ารักแล้ว ฟังก์ชันการใช้งานที่สามารถขับขี่บนท้องถนนได้ โดยไม่ต้องกลัวตำรวจ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งถือเป็นจุดแข็งของ Stallion Mini เขาเลยล่ะครับ พี่ตำรวจเขาคงเห็นป้ายทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่มีปัญหาครับ
เครื่องยนต์ใช้ของอะไรครับ
ครับ ตัวนี้เอ่อเรามีบริษัทที่จอยด้วยนะฮะเรียกว่าบริษัท Sky Team ที่อยู่ในเมืองจีนเนื่องจากเครื่องยนต์ตรงนี้เนี่ยมีส่งไปที่ยุโรปจำหน่ายด้วย โดยเฉพาะฝรั่งเศสเนี่ยในกลุ่ม fun bike เนี่ยยอดจดทะเบียนเป็นอันดับ สอง ที่ฝรั่งเศส เราเลยเลือกมีบริษัทที่มาอยู่ด้วยเป็นบริษัทที่เรียกว่าชำนาญในด้านกลุ่มมินิกลุ่ม fun bike อยู่แล้ว
สามหมื่นแปดนี่ได้แบบนี้เลยป่ะ
ได้แบบนี้เลยครับ
นี่คือ basic
ครับ basic
อ๋อพื้นๆนี่จะสามหมื่นแปด
คืออันนี้
ไอ้แฮนด์เฮือนอะไรเราก็ให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ให้ไปแบบนี้ให้ไปแบบนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือ
ขับมือเดียวฮะ
คือด้วยด้วยสไตล์ของรถเหล่านี้นะฮะแฮนด์สามารถพับเก็บได้นะครับ
โอ้โหแฮนด์รถของเจ้ามินิพวกนี้ยังสามารถพับเก็บได้อีกต่างหากเพื่อเวลาคุณผู้ชมจะไปเที่ยวที่ไหนไกลๆ ก็พับแฮนด์เก็บแล้วบรรทุกใส่รถไปได้เลย แต่เท่านั้นยังไม่พอเจ้ามินิพวกนี้ยังมีของแต่งรถอีกด้วยครับ
ไอราคาที่บอกนี่พื้นๆแบบว่าถ้าเกิดแต่งตึงก็ได้ใช่ไหม
โอ้แน่นอนฮะ
มันเขาจะแต่งอะไรกันนะ
โอ้มากมายมาก
เขียนลิปสติกนี่เหรอ ทำอะไร
บางคนซื้อรถเราไปนะฮะสามหมื่นกว่าบาทนะฮะไม่ถึงสี่หมื่นนะฮะไปแต่งถึงสี่แสนบาทตอนนี้ฮะ
โอ้แม่เจ้า ซื้อรถมาสี่หมื่นแต่งไปสี่แสน ขอผมชมเป็นบุญตาหน่อยเถอะครับ
สามสี่หมื่นเป็นสี่แสนเดี๋ยวจะดูว่าแต่งเป็นอะไรยังไงนะครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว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 มองไกลๆยังยังไม่เห็นความแตกต่างนะโอ้โห
ไปดูอีกรอบได้ไหมครับ
มาแล้ว คุณ
ขออนุญาตดูอีกรอบ
เอามากรรมการอยากดูมาเชิญเลย
ผมธนากรไซทองครับ
เงินทองเหลือเฟือใช้ไงเพราะที่บ้านมีน้ำมันผุดโผล่ขึ้นมา
ไม่ใช่ครับชอบครับใจ
ชอบเลย
ถามคุณนิดนึงนะคุณมีหลักการใช้เงินยังไงบ้าง
ก็ตามตามใจตัวเองเลยครับอาจารย์ครับ
ตามใจตัวเองไม่หลักการน่ะคือ
ก็คือ
คุณไม่มีหลักการในการใช้เงินใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ครับ อันนี้ทำด้วยใจรักเลยครับ
ใจรักจริง ๆ ครับ เพราะแค่เจ้าล้อคู่นี้ก็ปาไปครึ่งแสนแล้ว ไหนจะเปลี่ยนโช้คปรับนู่นปรับนี่ ราคาก็เลยพุ่งไปถึงสี่แสนนั่นแหละครับ แล้ววันนี้พี่เขามีอุปกรณ์แต่งรถมาโชว์ให้เราดูกันด้วย
โอ้ควรจะมาตั้งนานแล้วอ่ะดูสิ
โอ้โหเล่นเดินตัดหน้ากล้องผมแบบเนี้ยนักศึกษาของผมไม่รู้จะดูอะไรเลยละครับ
เวลาเราเจอไอ้สิ่งที่เป็นโลหะนะ แล้วก็เสื้อหนังหน้าตาแบบนี้นะ ไม่ค่อยอยากจะเจอนานนะนะจะไปเวลาโชว์เชิญต่างเขาต้องมีพริตตี้นะ ให้ดูสวยสดงดงาม
ครับ
อ่ะเขาเขาเขาแต่งอะไรเป็นอะไรบ้างฮะ
คราวนี้พวกนี้เรียกว่าของเล่นนะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่มาเสริมสมรรถนะนะครับ แล้วก็สองคือเอามาตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ อยากเบาะที่กรรมการบางท่านบอกว่านั่งได้ท่านเดียว เราก็ยังมีส่วนของเสริมสามารถนั่งได้สองท่าน
อ๋อแต่
ตุ๊กกี้นั่งโกตี
กอดกันไว้นะ
แต่อันนี้เดี๋ยวเห็นข้อจำกัดนิดนึงนะ
ครับ
คือขนาดของคนที่มัน
เกี่ยวไหมคนสูงคนตัวอ้วนตัวใหญ่แล้วน้ำหนักได้ขนาดไหนไหมเออมันบอกนิดเดียว
ใกล้ใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ Stallion Mini ทำให้หลาย ๆ ท่านมีมีบุตรแล้วหลายรายฮะ
ใกล้ชิดกันว่าอะไรฮะ
ประเภทมีบุตรยากฮะทำให้มีบุตรเร็วขึ้นฮะ
นั่งสองคนได้ใช่ไหม
สามารถนั่งซ้อนสองได้ครับ
อาจารย์ลองนั่ง
เดี๋ยวผมจะได้ให้พิตตี้ซ้อนท้าย
มีครอบครัวมีลูกยังฮะ
พิตตี้ซ้อนผมหน่อย
พิตตี้ไงต้องพิตตี้อ่ะพิตตี้หนูมามันซ้อนหนูสีเหลืองนี่แหละมามามาไม่ต้องซ้อน
โอ้โหขาโหดขี่พริตตี้สอนอะไรมันจะขนาดนั้นครับนักศึกษาที่ทนไม่ไหวถึงขั้นต้องขอถ่ายรูปเก็บกันไว้เลยทีเดียว
เอาเลยครับอยู่แค่นี้อ่าเดี๋ยวดูการซ้อนหนูหนักเท่าไหร่คะสี่สิบเก้าอาจารย์หนักเท่าไหร่ครับ
ผมก็ประมาณหกสิบครับ
หกสิบเชิญซ้อนกันเลยครับให้เชิญซ้อนมอเตอร์ไซค์เลยครับอ่าเอามานี่อ่านี่ภาพรวมภาพรวมดูดีนะอ่าอ่านี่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 
ไปสองรุ่นนี้รุ่นนี้มี
คล่อมได้นะ
ซ้อนสามไม่ได้
จะซ้อนสามเหรอใครบอกว่าไม่ได้มานี่
โอ้โหจะซ้อนสามจริงๆนะครับอาจารย์ช่วงหน้ามาดูกันต่อครับ
ช่วง SME ตั้งต้นรวย SME ตั้งต้นรวยของเราวันนี้ขอเสนอธุรกิจที่นำแนวคิดจากขนมไทยๆมาผสมผสานกับเครื่องหนังจนได้ผลิตภัณฑ์สุดเก๋ไก๋ในแบรนด์คณิตาครับ
คณิตาคือผลิตภัณฑ์เครื่องหนังที่มีแนวความคิดหลักมาจากของไทยๆอะค่ะเช่นอันนี้จะเป็นขนมใส่ไส้ค่ะก็จะมีการใช้งานคือเอาไว้ใส่เหรียญอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่กุญแจที่มีแนวความคิดมาจากการนำข้าวต้มมัดมาใช้ค่ะคือคุกคีเกี่ยวกับเครื่องหนังมาก่อนแล้วก็มีพื้นฐานทางด้านการออกแบบแพ็กเกจอยู่แล้วด้วยก็อยากจะฝากให้ผู้ที่จะเริ่มต้นธุรกิจนะคะคือเราจะต้องทำในสิ่งที่เราชอบเพราะสิ่งเหล่านั้นนะคะจะทำให้เรากลับมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีขึ้นได้แล้วก็จะทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จต่อไปค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งแนวคิดดีๆในการเริ่มต้นธุรกิจของผลิตภัณฑ์คณิตาครับ